ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปัจจุบันหลี่หยวนหยวนกำลังคิดว่านางกับเฉินเซี่ยงจะต้องตกตายลงที่นี่แน่แล้วเฉินเซี่ยงที่มองเห็นใบหน้างามแสดงออกอย่างเสียขวัญก็กล่าวปลอบโยนขึ้นว่าหยวนหยวนเจ้าเลิกกังวลได้แล้วข้ารับรองว่าพวกเราจะไม่ตกตายและในอนาคตดาวดวงนี้จะเป็นของพวกเรา นายน้อยพลังแห่งความทุกข์ตรมที่ปรากฏรุนแรงยิ่งนักพวกเรามีกันเพียงเท่านี้แล้วจะต้านทานมันได้อย่างไรหลี่หยวนหยวนกล่าวพลางถอนหายใจที่สำคัญดาวเคราะห์ดวงนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่างที่ท่านคิด ชัดเจนว่าหลี่หยวนหยวนไม่ได้มองโลกในแง่ดีเหมือนกับเฉินเซี่ยง ข้าเชื่อว่ามันต้องมีวิธี เฉินเซี่ยงกล่าว นายน้อยท่านลองคิดดูว่าหากดาวเคราะห์ดวงนี้มีการโคจรอยู่ตลอดเวลามันจะต้องเกิดปัญหาความขัดแย้งอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอนข้าคิดว่าหากท่านต้องการครอบครองดวงดาวสักดวงท่านก็ควรเลือกเอาดาวเคราะห์ที่มีความเงียบสงบจะดีกว่าหลี่หยวนหยวนกล่าว เจ้ายังไม่เข้าใจ เฉินเซี่ยงสยะยิ้มมุมปากจริงๆแล้วพวกเราแค่เข้าต้องหาทางเข้าสู่ห้วงมิติภายในของดาวเคราะห์ดวงนี้หากพวกเราสามารถเข้าถึงห้วงมิติภายในดาวเคราะห์พวกเราก็จะสามารถควบคุมมันได้ เฉินเซี่ยงเคยเข้าสู่ห้วงมิติภายในของดาวเทียนกู่มาก่อนซึ่งเป็นครั้งที่เขาหาทางติดต่อสื่อสารกับสติวิญญาณดาวเทียนกู่ สำหรับดาวเคราะห์ดวงนี้มันไม่มีสติวิญญาณสถิตอยู่ดังนั้นเขาจึงคิดว่าการควบคุมดาวเคราะห์อย่างสมบูรณ์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายดาย ห้วงมิติภายในหลี่หยวนหยวนเอ่ยด้วยสีหน้าฉงนนางไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับห้วงมิติภายในของดาวเคราะห์ท้ายที่สุดมันก็มีผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่คนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้กระทั่งอาวุโสวิหารกาลเวลาและอาวุโสขุมกำลังโบราณหลายๆคนก็ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของห้วงมิติภายในจึงไม่ต้องพูดถึงหลี่หยวนหยวนเสียด้วยซ้ำจะอย่างไรก็ตามแต่อาวุโสวิหารกาลเวลาและอาวุโสขุมกำลังโบราณหลายๆคนรู้ว่าดาวเคราะห์มักมีสติวิญญาณสถิตอยู่และพวกมันมักใช้ผนึกประทับปิดผนึกสติวิญญาณดาวเคราะห์เอาไว้ เฉินเซี่ยงกำลังเฝ้ารอให้พลังแห่งความทุกข์ตรมหมดสิ้นลงหลังจากนั้นเขาจะตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหากมันไม่มีสติวิญญาณดวงดาวก่อกำเนิดเขาก็จะเข้าสู่ห้วงมิติภายในและทำการควบคุมดาวเคราะห์ได้ไม่ยาก เขาเฝ้ารออยู่อย่างนั้นวันแล้ววันเล่าหลังจากผ่านสิบวันมหาพายุแห่งความทุกข์ตรมก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงขณะที่ท้องฟ้าเริ่มกลับคืนสภาวะปกติ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อมองดูอาวุธและอุปกรณ์เทพของตนเขาก็กล่าวขึ้นอย่างตื่นเต้นว่าอาวุธและอุปกรณ์เทพของข้ามีการพัฒนาครั้งใหญ่ไม่รู้ว่าลูกกลอนโลหิตโลกันจะเป็นอย่างไรในตอนนี้ เต่าเทพท้าพิภพฟันฝ่าพลังแห่งความทุกข์ตรมได้ด้วยดีทางด้านลูกกลอนโลหิตโลกันที่อยู่ด้านในก็เช่นเดียวกัน พี่ใหญ่พวกเราจะเรียกดาวดวงนี้ว่าอะไร น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม ดาวเคราะห์ดวงนี้สมควรเป็นดาวเคราะห์แห่งโลกันเทียนกู่เพียงไม่กี่ดวงที่ประสบกับความทุกข์ตรมนอกจากนี้มันยังเป็นดวงดาวที่ค่อนข้างเก่าแก่อืมมในเมื่อกระจกเทพหกวิถีช่วยให้มันเผชิญความทุกข์ตรมมันก็ควรมีชื่อว่าดาราหกวิถี เฉินเซี่ยงหลับตาลงไหลเวียนพลังมิติสวรรค์เร้นลับเพื่อเบิกเนตรมิติซึ่งทำให้เขาสามารถมองเห็นดาราหกวิถีจากมุมมองนอกอวกาศ ภายใต้การมองผ่านเนตรมิติดาราหกวิถีมีลักษณะเป็นสีทองแดงเนื่องจากมันถูกปกคลุมด้วยพลังงานจากห้วงมิติชั้นที่สองของโลกันเทียนกู่ พลังงานเหล่านั้นกำลังถูกดูดซาบโดยผิวโลก โดยจะไปรวมตัวกันที่แกนกลางของดาวเคราะห์ คาดว่าหลังจากที่พลังงานถูกดูดซาบไปทั้งหมดดาราหกวิถีจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ไม่กี่วันต่อมาดาราหกวิถีก็กลับคืนสู่ความสงบเงียบบัดนี้พลังแห่งความทุกข์ตรมหายไปอย่างสมบูรณ์แล้ว เป็นไปตามที่หลี่หยวนหยวนเคยคาดการเดิมทีดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกผนึกเอาไว้ด้วยกฎพลังของโลกันเทียนกู่แต่หลังจากข้ามผ่านความทุกข์ตรมได้สำเร็จมันก็มีการโคจรอย่างช้าๆในขณะที่โคจรไปตามห้วงอวกาศดาราหกวิถีจะมีการหมุนวนรอบตัวเองซึ่งทำให้ความเร็วในการโคจรเพิ่มมากขึ้นทีละน้อย พลังแห่งความทุกข์ตรมสิ้นสุดแล้ว เมื่อพบว่ากระจกเทพหกวิถีและอุปกรณ์เทพอื่นๆมีแสงประกายสีทองปรากฏขึ้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง เสี่ยวจิงยามนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถาม พี่ใหญ่กระจกเทพหกวิถีมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด น้องสาวเสี่ยวจิงก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันแผนภาพมายาจักรวาลท้าพิภพได้พัฒนาเป็นแผนภาพมายาท้าภพโลกัน จริงหรือนี่ ถ้าอย่างนั้นมันก็ควรมีพลังมากขึ้นใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจ ใช่แม้ปัจจุบันข้าจะยังไม่สามารถรวบรวมดวงดาวของโลกันเทียนกู่เข้าไปแต่มันก็มีบันทึกตำแหน่งดวงดาวต่างๆในโลกันเทียนกู่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวแน่ละว่าปัจจุบันพวกเรามีแผนที่ของโลกันเทียนกู่ สุดยอดไปเลย เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยแผนภาพมายาท้าภพโลกันพวกเราก็ควรเคลื่อนไหวในโลกันเทียนกู่ได้สะดวกยิ่งขึ้น เมื่อแผนภาพมายาท้าโลกันมีการพัฒนาความแข็งแกร่งมันก็ควรใช้รวบรวมดวงดาวของที่นี่ได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เฉินเซี่ยงมองดูมีดมังกันครามเพชฌฆาตพัดพยัคฆ์ขาวไร้เสียงและอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงที่ล้วนแล้วแต่กำลังส่องประกายแสงสีทองก็รู้สึกว่าอาวุธเทพอสูรเหล่านี้ต่างได้รับการพัฒนาครั้งใหญ่ ชัดเจนว่าการใช้พลังความทุกข์ตรมแห่งโลกันเทียนกู่เส้นสังเวยเป็นวิธียกระดับอาวุธอุปกรณ์ที่ให้ผลลัพธ์เยี่ยมยอด เฉินเซี่ยงเก็บอาวุธเทพอสูรและหอคอยปีศาจเร้นลับก่อนจะมองไปที่เตาเทพท้าพิภพ แน่นอนว่าเตาเทพท้าพิภพก็ได้รับการพัฒนาครั้งใหญ่เช่นกันแต่สิ่งที่เขาอยากรู้ผลลัพธ์ของการพัฒนามากที่สุดในตอนนี้ก็คือลูกกลอนโลหิตโลกันที่อยู่ภายใน ต้องไม่ลืมว่าสาเหตุที่พลังแห่งความทุกข์ตรมโลกันเทียนกู่ปรากฏขึ้นนั้นมาจากการสกัดกลั่นลูกกลอนโลหิตโลกันของเฉินเซี่ยง นายน้อยข้ารู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก ลี่หยวนหยวนกอดแขนเฉินเซี่ยงยามนี้นางไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าลูกกลอนโลหิตโลกันที่ทะลวงฝ่าข้อจำกัดแห่งโลกันเทียนกู่จะกลายเป็นเช่นไร ไม่มีอะไรต้องกลัว เฉินเซี่ยงลูบมือหลี่หยวนหยวนอย่างนุ่มนวลจากนั้นเขาก็เดินไปเปิดฝาเตาเทพท้าพิภพทันใดนั้นมันก็มีแสงสีแดงสาดส่องออกมาจากเตาเทพท้าพิภพ พลังแสงสีแดงนั้นมาจากดวงกมลขนาดกำปั้นเมื่อดวงกมลนั้นลอยออกจากเตาเทพท้าพิภพพลังแสงของมันก็ย้อมสถานที่โดยรอบให้เป็นสีแดง จากจากมุมมองของเฉินเซี่ยงดวงกมลนั้นดูคล้ายกับดวงอาทิตย์สีเลือดยังไงอย่างนั้น สิ่งนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกหวั่นใจเล็กน้อย นายน้อยพลังแสงของมันทำให้ข้ารู้สึกอึดอัด ลี่หยวนหยวนกล่าวด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เฉินเซี่ยงจดจ้องไปยังดวงกมลสีแดงเขาปะทุพลังวิญญาณเข้าข่มพร้อมกับเหนี่ยวนำมันเข้าหาด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ จงสยบแก่ข้า เฉินเซี่ยงคว้าดวงกมลมาถือไว้เขาใช้พลังวิญญาณที่แก่กล้าเข้าสยบ ดวงกมลมีการสั่นไหวอย่างรุนแรงแสงจ้าของมันเริ่มอ่อนลงและหลังจากนั้นไม่นานมันก็เริ่มสงบพร้อมดับแสงลง เฉินเซี่ยงหลับตาและเพ่งจิตสื่อสัมผัสเขาต้องการตรวจสอบและทำความเข้าใจถึงดวงกมลดวงนี้ หลังจากเห็นว่าเฉินเซี่ยงสามารถสยบดวงกมลได้แล้วหลี่หยวนหยวนก็เริ่มคลายความกังวลที่มี ครู่ต่อมาเฉินเซี่ยงก็ลืมตาขึ้นเจ้าสิ่งนี้น่าทึ่งมากข้าไม่นึกเลยว่าจะสร้างของแบบนี้ขึ้นมาด้วยความบังเอิญ การกลืนกินเม็ดยานี้จะให้การส่งเสริมอย่างไรหรือ หลี่หยวนหยวนถาม สิ่งนี้ไม่ใช่เม็ดยาอีกต่อไป ปัจจุบันมันคือมุกโลหิตโลกันแน่ละว่ามันไม่สามารถใช้กินหากแต่สร้างประโยชน์ในด้านอื่น เฉินเซี่ยงกล่าวมุกโลหิตโลกันสามารถดูดซับพลังเลือดของสิ่งมีชีวิตเพื่อควบแน่นเป็นโลหิตโลกันหรือถ้าหากมีโลหิตโลกันมากพอ ก็สามารถใช้กลั่นตัวเป็นไขกระดูกโลกันได้ จริงหรือนี่ หากมันไม่ได้เป็นเม็ดยามันก็ควรเป็นสมบัติวิเศษ นายน้อยสำหรับอุปกรณ์ที่ได้ข้ามผ่านความทุกข์ตรมจะถูกเรียกกันว่าอุปกรณ์เทพเทียนกู่ ลี่หยวนหยวนกล่าวเมื่อคิดว่ามุกในมือเฉินเซี่ยงมีความสามารถในการสร้างไขกระดูกโลกัน นางก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ปัจจุบันข้ามีโลหิตโลกันปริมาณมากเอาเป็นว่าพวกเรามาทดสอบความสามารถของมันกันก่อน ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็นำขวดหยกที่ใช้บรรจุโลหิตโลกันออกมา มุกโลหิตโลกันที่เฉินเซี่ยงครอบครองยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งประการนั่นคือการปลดปล่อยพลังสยบพลังของโลหิตโลกัน ขณะนี้เฉินเซี่ยงไม่สามารถพบสัมผัสถึงพลังเลือดของหลี่หยวนหยวนได้ต้องทราบด้วยว่านางบ่มเพาะกายเนื้อขึ้นใหม่ด้วยพลังของไขกระดูกโลกันซึ่งทำให้ร่างกายของนางเปี่ยมไปด้วยพลังเลือดที่แข็งแกร่งทว่าปัจจุบันพลังเลือดในร่างกายนางถูกสยบด้วยมุกโลหิตโลกันอย่างสมบูรณ์ ช่างวิเศษจริงๆในไม่ช้ามันจะกลั่นไขกระดูกโลกันออกมา เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นหอหีบยยักษ์วาแหวนนอหนูหอหีบยยักษ์วาแหวนนอหนูเจ้าคอยจับตาดูให้ดีๆอย่าได้กระพริบตาเชียวล่ะ ยามนี้เขาควบคุมให้มุกโลหิตโลกันหยดของเหลวสีทองแดงเมื่อหลี่หยวนหยวนมองเห็นสิ่งนั้นนางก็ต้องอุทานอย่างตกตะลึง นายน้อยสิ่งนี้เป็นไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์หลี่หยวนหยวนอุทานตาเบิกโต ไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงเพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรก ใช่แล้ว หากข้าได้บ่มเพาะไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์บางทีข้าก็อาจทะลวงระดับเข้าสู่ขอบเขตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จ ลี่หยวนหยวนกล่าว นายน้อยท่านสามารถกลั่นไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์ได้มากน้อยเพียงใด ลี่หยวนหยวนติดอยู่ในขอบเขตวิญญาณสวรรค์มานานแล้วตลอดมา นางมีความต้องการจะทะลวงระดับอยู่เสมอทว่านางขาดแคลนทรัพยากร เฉินเซี่ยงนำโลหิตโลกันทั้งหมดที่มีออกมาก่อนจะใช้มุกโลหิตโลกันกลั่นเป็นไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์ สรุปแล้วโลหิตโลกันที่เขาเก็บเกี่ยวมาทั้งหมดสามารถกลั่นเป็นไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์ได้หนึ่งถ้วยชาม ต้องทราบด้วยว่าเฉินเซี่ยงได้รับโลหิตโลกันจากดาวเทียนหยวนเป็นปริมาณมหาศาลแต่เมื่อกลั่นตัวเป็นไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์มันกลับได้รับเพียงหนึ่งถ้วยชามเท่านั้น รับไปข้ายกให้เจ้า เฉินเซี่ยงยื่นส่งชามไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์ให้หลี่หยวนหยวน นายน้อยข้าสามารถใช้มันบ่มเพาะพลังได้ทันทีใช่หรือไม่ หลี่หยวนหยวนถามยามนี้นางต้องการบ่มเพาะพลังจนอดใจรอไม่ไหวแล้ว แน่นอน เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้า ได้ยินดังนั้นหลี่หยวนหยวนก็ยกชามไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นซดครั้นแล้วร่างกายของนางจึงเปล่งแสงเรือง ขณะที่มีความร้อนระอุขึ้นก่อนจะมีเปลวเพลิงลุกโชนแผดเผาเสื้อผ้าของนาง เฉินเซี่ยงส่งหลี่หยวนหยวนเข้าสู่ห่างสู่กระจกเทพหกวิถีและปล่อยให้นางเก็บตัวบ่มเพาะพลังอยู่ในนั้น ตามที่หลี่หยวนหยวนเคยกล่าวไว้เฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งในขอบเขตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และถัดจากขอบเขตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็คือขอบเขตเทพเซียนเทียนกูลกู่กับขอบเขตมหาเทพเซียนเทียนกู่ เจ้าเจ้าโลหิตนั้นดูเหมือนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตมหาเทพเซียนเทียนเทียนกู่กู่ทางด้านของจักรพรรดิปีศาจวิญญาณหนีก่อทั้งสี่ก็มีความเป็นไปได้ว่าพวกนางจะเป็นมหาเทพเซียนเทียนกู่เช่นกัน สำหรับบุคคลระดับสูงของขุมกำลังโบราณต่างๆก็คาดว่าจะเป็นตัวตนในระดับมหาเทพเซียนเทียนกู่เป็นอย่างน้อย ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าตนเองจะต้องรีบพัฒนาความแข็งแกร่งให้อยู่ในระดับเทพเซียนเทียนกู่โดยเร็วเพราะว่าเขาอาจต้องเผชิญหน้ากับศัตรูระดับมหาเทพเซียนเทียนกู่ในเร็วๆนี้ พี่ใหญ่ดาราหกวิถีกำลังโคจรด้วยความเร็วที่มากขึ้น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพวกเราต้องไปยังห้วงมิติภายในเพื่อหาวิธีการควบคุมดาวเคราะห์ดวงนี้ เข้าใจแล้วข้าจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เฉินเซี่ยงไหลเวียนพลังมิติสวรรค์เร้นลับพร้อมปลดปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่แกนกลางของดาราหกวิถีเพื่อค้นหาห้วงมิติภายใน เฉินเซี่ยงใช้เวลาไม่นานก็ค้นพบตำแหน่งห้วงมิติภายในหลังจากนั้นเขาก็ได้เปิดทางผ่านมิติและกระโดดข้ามมิติเข้าถึง ครั้นแล้วเขาก็มาปรากฏตัวในห้วงมิติสีทองแดงอันกว้างใหญ่ เฉินเซี่ยงปลดปล่อยกระจกเทพหักวิถีออกมาด้านนอกเพื่อให้น้องสาวเสี่ยวจิงทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ยืนยันได้ว่าที่นี่ไม่มีสติวิญญาณดวงดาว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพี่ใหญ่ข้าจะทดลองปลดปล่อยร่างแยกออกมาและดูว่ามันจะใช้เป็นสติวิญญาณแห่งดาราหกวิถีได้หรือไม่ ดาราหกวิถีไม่มีสติวิญญาณหากมีวิญญาณที่ทรงพลังเข้าสถิตในห้วงมิติภายในมันก็อาจกลายเป็นสติวิญญาณแห่งดาวดวงนี้ น้องสาวเสี่ยวจิงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานเข้าสู่จุดศูนย์กลางของห้วงมิติภายในโดยให้เฉินเซี่ยงเฝ้ารออยู่ด้านนอก จุดศูนย์กลางห้วงมิติภายในเป็นสถานที่มีความร้อนสูงมาก หากกระจกเทพหกวิถีไม่ผ่านการสังเวยพลังแห่งความทุกข์ตรมมาก่อนมันจะต้องได้รับความเสียหายจากพื้นที่แกนกลางห้วงมิติภายใน นับว่าโชคดีที่น้องสาวเสี่ยวจิงมีวิสัยทัศน์ก้าวไกล ดังนั้นนางจึงมุ่งมั่นอยู่กับการคิดหาวิธีเสริมสร้างความแข็งแกร่งจนกระทั่งค้นพบวิธีเส้นสังเวยพลังแห่งความทุกข์ตรม เฉินเฉินเซี่ยงมองสำรวจไปรอบๆห้วงมิติภายในสถานที่แห่งนี้กว้างขวางยิ่งนักซึ่งใจกลางมีดวงแสงขนาดใหญ่ปลดปล่อยคลื่นความร้อนรุนแรงอยู่ตลอดเวลา สถานที่แห่งนี้ยังมีแรงกดดันมหาศาลเฉินเซี่ยงในปัจจุบันเกือบจะไม่มีพลังมากพอต่อการต้านทานแรงกดดันนี้ เขาเฝ้ารออย่างอดทนโดยที่มีความกังวลถึงน้องสาวเสี่ยวจริงแต่แล้วจู่ๆเขาก็มองเห็นว่าดวงแสงที่ใจกลางห้วงมิติมีการปะทุลำแสงหกสีสันออกมาและครู่ต่อมาลำแสงหกสีสันก็เกิดการบิดเบือนและหลอมรวมเป็นหนึ่งจากตำแหน่งใจกลางห้วงมิติ พลังแสงนั่นเป็นทักษะของน้องสาวเสี่ยวจริงหรือเปล่า เฉินเซี่ยงพึมพำกับตนและในขณะนั้นเขาก็มองเห็นมนตราหลากสีสันปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งใจกลางห้วงมิติ สิ่งเหล่านี้สมควรมาจากทักษะพลังของน้องสาวเสี่ยวจริงจริงๆท้ายที่สุดนางก็เป็นดวงชะตาหกวิธีที่เกี่ยวพันกับกฎพลังหกประการโดยตรง หลังจากการก่อตั้งกฎพลังหกประการ มันก็ตามมาด้วยกฎแห่งการบ่มเพาะชะตาสัมพันธ์ เมื่ออักขระมนตราปรากฏขึ้นที่ใจกลางห้วงมิติเฉินเซี่ยงก็เริ่มสัมผัสถึงพลังจากวิธีทั้งหกของกฎพลังหกประการ ใช่แล้วยามนี้น้องสาวเสี่ยวจิงกำลังปลดปล่อยพลังจากดวงชะตาหกวิถี ข้าเข้าใจแล้วดวงเคราะห์ดวงนี้ก็มีวิธีบ่มเพาะเป็นของตนเองเช่นกันเสี่ยวจิงน่าจะกำลังถ่ายทอดวิธีบ่มเพาะของนางเพื่อใช้มันเป็นการเชื่อมต่อกับดาวดวงนี้และกลายเป็นสติวิญญาณดวงดาวในขั้นต่อไป เฉินเซี่ยงถอนหายใจอย่างโปร่งโล่งเมื่อพบเห็นกระจกเทพหกวิถีขยายตัวที่ตำแหน่งใจกลางห้วงมิติซึ่งก่อนหน้านี้มันมีพลังแสงเจิดจ้าจนไม่อาจสังเกตเห็นกระจกเทพหกวิถี ในยามนี้กระจกเทพหกวิถีกลายเป็นสีแดงเพลิงดูคล้ายกับสีท้องฟ้าแห่งโลกันเทียนกู่และไม่กี่อึดใจต่อมามันก็มีจุดแสงดวงเล็กๆปรากฏขึ้นบนพื้นผิวกระจกเทพหกวิถี นี่ควรจะเป็นการปลดปล่อยแผ่นภาพมายาท้าพบโลกันของน้องสาวเสี่ยวจิง เสี่ยวจิงกำลังจัดตั้งมหาข่ายพลังงั้นสินะ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้น้องสาวเสี่ยวจิงจัดตั้งมหาข่ายพลังที่ใจกลางห้วงมิติภายในจริงๆและนี่คือมาตรการป้องกันที่น้องสาวเสี่ยวจิงกำหนดขึ้นเพื่อทำให้มันกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม เฉินเฝ้ารอเป็นเวลาหลายวันก่อนที่กระจกเทพหกวิถีจะทะยานกลับออกมาจากใจกลางห้วงมิติปัจจุบันดวงแสงสีแดงที่แกนกลางได้กลายสภาพเป็นก้อนผลึกสีทองแดง พี่ใหญ่ข้าทำสำเร็จแล้ว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวร่างแยกของข้าได้กลายเป็นสติวิญญาณดาราหกวิถี วิเศษมาก เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างชื่นชมเสี่ยวจิงพรสวรรค์ของเจ้าสูงขึ้นเรื่อยๆเจ้าเก่งกาจมากจริงๆทั้งหมดก็เป็นเพราะการติดตามพี่ใหญ่ที่ทำให้ข้ามีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆน้องสาวเสี่ยวจิงมีศักยภาพในการเรียนรู้ดีเลิศ ดังนั้นนางจึงสามารถทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วและน่าอัศจรรย์ ปัจจุบันข้าสามารถควบคุมดาราหกวิถีได้แล้วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาข้าจะควบคุมให้มันหยุดการโคจรเอาไว้ก่อน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เกี่ยวกับการโคจรของดาราหกวิถีถึงแม้การโคจรของมันในปัจจุบันจะไม่ทำให้เข้าใกล้ดาวดวงอื่นในเร็วๆนี้แต่ทว่าการโคจรของมันจะมีการเปล่งแสง จึงตกเป็นจุดสนใจได้ง่ายๆปัจจุบันน้องสาวเสี่ยวจิงยังไม่รู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของดาราหกวิถีดังนั้นนางจะไม่ทำอะไรให้ตนเองตกเป็นจุดสนใจ เสี่ยวจิงร่างแยกของเจ้าที่อยู่ที่นี่จะสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณหลักของเจ้าจากระยะไกลได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม แน่นอนว่าสามารถทำได้ พี่ใหญ่ท่านอย่าลืมว่ากระจกเทพหกวิถีมีดวงแก้วชะตามิตร น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างภาคภูมิต้องบอกเลยว่าข้าสามารถตรวจสอบสถานการณ์ของที่นี่ได้ตลอดเวลา วิเศษมากมันเป็นผลลัพธ์ที่เกินคาดจริงๆเฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาเดินทางกลับมาด้านนอกก่อนจะใช้กระจกเทพหกวิถีสร้างการติดต่อหาชัยเหลียน เหลียนเออสถานการณ์ของดาวเทียนกู่เป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เขาปลีกตัวไปนานกว่าหนึ่งเดือนแล้วและมันควรมีหลายอย่างเกิดขึ้นในดาวเทียนกู่ เจ้าโลหิตจะตั้งขุมกำลังแล้ว ชัยเหลียนกล่าวเป็นไปตามที่เจ้าการไว้จริงๆปัจจุบันมันมีรอยแยกโลหิตปรากฏขึ้นในดาวเทียนกู่ เจ้าอันธพาลน้อยจักรพรรดินีปวิญญาณญาณทั้งสี่ได้หารือกันแล้วปัจจุบันพวกนางทั้งสี่กำลังคาดคิดว่าเจ้าเป็นผู้ที่ได้รับลูกกลอนโลหิตโลกัสนอกจากนี้จักรพรรดินีปีศาจวิญญาณทั้งสามคนที่ไม่ใช่เจินอียังต้องการพบกับเจ้าด้วยจุดประสงค์บางอย่าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ